โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Call of Duty กันอีกแล้วนั่นเองวู้ฮู้ ก็วันนี้นะครับในไหนแมตช์นี้มันก็แบบเปิดให้เล่นอีกแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ ขวาล่างเลยนะครับ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับนี่ ถ้าเราเล่นเนี่ยเนี่ยไอแชมป์เนี่ยครบนะครับหนึ่งร้อยนะ แล้วก็จะได้บัตรอันนี้มานะครับเนี่ยไอบัตรสิงห์ทองอันสุดๆแล้วเราก็สามารถมาหมุนวงล้อได้ เราก็จะได้เหรียญ ซี พี โดยที่เราไม่ต้องเติมเลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคน แต่ใครดวงซวยก็จะได้อันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้นะครับ ผมผมแหละดวงซวย แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดใจกันด้วยนะครับเป็นแรงใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยเนาะ เอาแล้วกลับไปดูกันเลย อันนี้โหมดอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันมีแค่สองโหมดให้เลือกเนาะ ผมก็เล่นเล่นไปเถอะเออ โหมดนี้จะโหมดนี้จะเปิดให้เล่นทุกวันนะครับ ตั้งแต่สิบโมงเอ้ยเออไม่ใช่ เอ้ยตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะครับ เขาจะเปิดให้เล่นนะทุกคน คนที่ขยันเล่นเนี่ย บอกคำเดียวว่าได้แน่นอนนะครับ มา
เย้
เฮ้ย อะไรวะ หาเรื่องเหรอ ยังวะ เล่นไงอะ โอ้ย ผมรอลองกำลังรอผู้เล่นหนึ่งคน อ๋อ เล่นไงวะ ดูหูดูหน้าตาตัวเอง โอ้ เห็นแล้ว ไม่ได้เลยอะ เออ เห็นหน้าตาตัวเองแล้วไม่ได้เลย เอ บี อาร์ เอ บี อาร์ ปับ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 เอ้ย มาดิ มาดิน้อง มาดิ มาดิ เด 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 น้อง เป็นยังไงล่ะมึง คักอีหลีคักอีหลี อุ้ย ไอ้นี่ก็หมัดเพชรเหมือนเราเลย เย็ดเย็ดหมัดเพชรเหมือนกันว่ะ เย็ดเย็ดเย็ด แล้วใครมันมาฉีดสเปรย์ไว้แถวนี้วะ เออ อืม เฮ้ย กูจะเริ่ม ชาติหนึ่งเลย มา สไนเว้ย ของเรามีแต่สไนบาลิตเท่านั้นด้วย ไปเลย ไป ไป ลุย หุยเลย เฮ้ เฮ้เลย หุย อืม หืม หนูกันจังวะ
อ่ะ
อุ้ยจะตายหาแล้วทุกคน อ๋อเลือดมีเพิ่มไม่อยู่ นึกว่าไม่มีเพิ่มเลือดซะอีก ถ้าไม่มีเพิ่มเลือดนี่คือแบบ หัวร้อนอะ เออ
หวาน
มุยมุย หืม แตก เออตาย ตายหาเลย โหปืน ไม่แล้วคือเราต้องทำยังไงถึงจะชนะนี่ ทำยังไงถึงจะได้เป็นลูกเขย การแต่งตัวคมน้ำมันโคตรเสย ผมเป๊ะหืมเบื่อร้องเพลง เฮ้ยแล้วมันแหลกจังวะเฮ้ย โอ้โหเลือกแทบไม่ได้เลย โหมดนรกนี่ว่ะ ปัง ทุกคนถ้า แหลกก็ต้องประทานขอประทานอภัยนะครับทุกคน มันแหลกจริงแหลกจังนะเนี่ย โอ้ยเนาะ มันมีคนเดียวอะ มา What the เอ็งคิดได้ไงเนี่ยเอาปืนนี้ใส่กล้อง What the fucking bus โมเยโมเย ต่อยนะ เอือตาย โอ้โหสไน ห้ามจริง โอ้โหคิดได้ไงครับเนี่ยสไน เอือตายสไนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมสไนเยอะจังวะ แล้วทำยังไงแล้วถึงจะชนะเนี่ย ผมอยากเป็นผมอยากเป็นลูกเขย ได้ยินบอกว่าผมอยากเป็นลูกเขยก็อยากเป็นลูกเขยก็บ่แม่เจ้าอยากมีเท่าแก่แล้วนะ อย่างวะ ร้องมั่วแล้วผม เออโดนดึงหัวตึงๆ มันเก่งกันจังวะ อือฮือตาย เฮ้ยมันไม่ได้เป็นตัวนี้ เฮ้ย งี้เลยเหรอ มันโบดบ้าอะไรกันเนี่ย มันโบดบ้าอะไรกันแน่เนี่ย หมีอ้วน เฮ้ย ไม่ใช่ snowman อ้วน โหชุลมุนวุ่นวายกันมากเลยตอนนี้ โอ้ยวุ่นวาย แตก อุ้ย มาดิ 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 อืมอืมโอ้ยแลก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  มาดิ มาดิกระต่ายเหรอ อือฮือเพื่อนไม่ช่วยกันเลย เพื่อนไม่ช่วยกันหน่อยอะเฮ้ย แพ้ โอ้โห อะไรฟะเนี่ย ขนาดเล่นผมยังเล่นไม่เป็นเลย ไม่นะ อืม เปิดมาโดนสไนดึงเป็นก่อนหนึ่งรอบ ว้าเพื่อนตายรัวๆเลย โอ้ คนหนึ่งก็ตายเวกเตอร์ คนหนึ่งก็โอ้ย ไม่ได้ยืนนิ่งๆเลยผม ทีมันก็ตึงเกิน แตก แตก โอ้ย ชุลมุนวุ่นวายซะเหลือเกิน หืม แพ้ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราเราก็จะได้มงกุฎเหมือนกันนะ แต่ผมน่าจะเป็นรอง เอ็ม วี นะทุกคนดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นรอง เอ็ม วี เพราะเราก็ยิงได้เยอะแล้วนะทุกคน หืม เต็มระเบียงเลย โอ้ยเช็คกระสุนก่อน ช่วยเพื่อน ช่วยช่วยช่วย อือหือ มันจะตายอยู่ละ อุตส่าห์ยิงรัวๆ ไม่กอด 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 แซบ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 ของอร่อยแซบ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  เนี่ยไอหมวกชมพูมันใหญ่มากเลยอะทุกคนมันก็เลยเห็นได้ง่ายนะครับ โอ้โห แล้วพวกสไนนี่ เกลียดจัดเลย โห แต่ละอย่าง ผมก็บูเอา เรียบร้อยตายอีก เฮ้ย ตายแล้วตายอีก โอ้ย โอ้โห มันรวมตัวกันอะไรตรงนั้นอะ ตายอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ไหวละ แม่ง มา สไนมาเลย หมดจะทนละ แม่ง ยิงกันเอา ยิงกันเอาเลยไม่ แบบ ไม่พักกันเลยอะ เฮ้ย สวย อุ้ย อีหมีอ้วน ปัง อุ้ยไม่ตาย อู้ทีมมันได้หมีอ้วนแล้วอะ เอาไม่ใช่ โอ้ดูว่าหมีอ้วน ปัง อุ้ย หมีอ้วน หมีอ้วน หมีอ้วนบุก หมีอ้วน หมีอ้วนบุก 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 ตีมันเพื่อน เรามีอ้วนเหมือนกันเพื่อน เฮ้ย ทีมเรามีหมีอ้วนสองตัวเว้ย เออ เอ เอ ตายหนึ่ง เอ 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 ตายเว้ย เอ S S O O โย What the เฮ้ย ทำไมหมีอ้วนทีมมันเยอะจังวะ เฮ้ย มาแล้ว มาช่วยแล้ว อืม ปล่อยให้เพื่อนโดนลุม เอ้ย เอ้ย S S เอา S เอา S S โอ้ย โอ้ย เรา ไอเราก็โดน เรียบร้อยตาย ไอเราก็โดนยิงรัวๆเลย ตายไม่เกิดด้วย อุ้ยไม่เกิดจริง เพื่อนสู้ๆ ไม่ แพ้เรียบร้อย ไม่เป็นไรนะครับ เรายังเป็นรอง เอ็ม วี พี นะ ถ้าแพ้แล้วก็ไม่ได้เป็นไรนะครับทุกคน เราก็จะได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเราชนะเราจะได้เยอะกว่านะครับ ไม่ไม่ใช่สีได้เท่ากันนั่นแหละเออ สำหรับคนที่แบบยิงได้เยอะๆแล้วเป็น เอ็ม วี พี แล้ว หืม ดูหน้าตาโอ้โห แล้วก็มันเพิ่มเวลเยอะด้วยนะทุกคน ดู โอ้ ร้อยสี่หกเป็นที่เรียบร้อย หืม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 อมงกุฎอมงกุฎอมงกุฎ นี่ครับทุกคนผมได้สิบเอ็ดนะ ก็ถือว่าดีนะทุกคน โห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  ดู ได้เลย ตึงบัลล่ะ ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ นี่ครับแล้วกล่องมันก็จะอยู่นี้ ช่องเก็บของเราเนาะ อ๋อลืมลืมลืม เราต้องไปรับจากจดหมายก่อนนะครับทุกคน นี่ เฮ้ย แล้วก็มาที่โหลดเอาแล้วก็ช่องเก็บของ นี่เดี๋ยวผมขอเปิดหีบประจำแคนก่อน ก็ได้แค่จิ๊กซอว์นะไม่รู้มาทำไม เออมาทำไมวะ อันนี้ก็อุ๊ย กล่องก็ดีอยู่ กล่องเกี่ยวกับพวกโดดร่มผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกพวกโดดร่มเนี่ยมันน่าเบื่อนะเอาเปิดกดออก มาจะมาเปิดกล่องนี้กันก่อนเลย อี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 จะได้ปืน skin ปืนไล่ไปดูกัน อี เอ็ม สอง อี เอ็ม สิบสองป่ะ อี เอ็ม สิบสองเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ปืนแล้วว่า อี เอ็ม สิบสอง หาก่อนนะครับ อี เอ็ม อี เอ็ม ไหนเอ่ยนะ ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อืมนี่คิมหกคิงหกเอ้ยนี่ไง อี เอ็ม สอง อี เอ็ม สิบสองมาสั้น ลวดลายนะครับดูนี่อื่นๆนี่ นี่นะครับอืม ลวดลายสวยจัด เอ้ย เดี๋ยวไปหนึ่ง เซนนี่ปืนการ์ดน้องไม่ใช่ปืนนี้น้อง เออเฮอแม่ง ปืนการ์ดโดนเนื้อไม่เป็นไรหรอกทุกคนเราก็เล่นได้เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็จะมาเปิดอีกกล่องนะครับผม อีกสองกล่อง จิ๊กซอว์ท่าเต้นไม่อยากได้อะ อยากได้อย่างอื่นที่มันไม่ใช่จิ๊กซอว์ท่าเต้นเช่นพวก skin มีดอะไรแบบนั้น เฮ้ย skin ปืน มาให้ทุกคนมาปิดคลิปกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ วู้ฮู้ ตบมือตบมือ